ผมพีราเชษฐ์หมู่สิกลังซีประธานเครือข่ายโคกหนองนาของอำเภอเมือง นะครับ วันนี้เรามีกิจกรรม ในส่วนของเครือข่ายนะครับมาทำโครงการพัฒนา คุณภาพชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเพื่อจะพัฒนาศูนย์เรียนรู้โครงการโคกหนองนาของเราก็พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ก้าวไปสู่เป็นฐานเรียนรู้ที่สมบูรณ์ให้ได้ เมื่อวันนี้มาแปลง ของผู้ใหญ่ฮีดก็มาทำในส่วนของปุ๋ยหมักนะครับแต่ว่าปุ๋ยหมักวันนี้ทำกระบวนการที่ใหญ่ขึ้นในใช้วัตถุดิบเยอะนะเลยจำเป็นต้องใช้รถมากลับของแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ให้สมาชิกเครือข่ายได้มาเรียนรู้ในกระบวนการทำปุ๋ยหมัก โดยใช้สาร ชีวภาพจากพัฒนาที่ดินนั่นคือพอดอหนึ่งส่วนที่สำคัญวันนี้ก็คือทางพัฒนาชุมชนนะของอำเภอเมืองกับรวมเจ้าหน้าที่หลายๆคนมารวมกันเพื่อจะสร้างความเข้าใจให้สมาชิก มีความเข้าใจแล้วก็ฟื้นฟื้นฟูความจำในในหลักการของโครงการพัฒนากิจกรรมให้เข้าไปสู่การพัฒนาชุมชนของแต่ละพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะเครือข่ายแต่ในชาวบ้านข้างเคียงที่ให้ความสนใจก็มารวมเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ว่าเราได้จัดกิจกรรมขึ้นที่นี่ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง สิ่งที่สำคัญวิทยากรก็พยายามให้สมาชิกเข้าใจในการปรับใช้กับวัตถุดิบต่างๆ บางที่วัตถุดิบของวิทยากรก็อีกแบบหนึ่งแต่วัตถุดิบในท้องถิ่นของเราก็สามารถมาปรับใช้ได้หมดหลายๆตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นในที่นี้สามารถเอาใยปาล์มมาเอาขี้เค้กมาแล้วก็ก็เลี้ยงสัตว์ด้วยเลยเอามูลสัตว์ในพื้นที่ใบไม้ก็ได้หรือว่าคุยมะพร้าวก็ได้หรืออะไรมาเป็น วัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักสามารถใช้ได้หมดแต่ว่าตัวที่สำคัญวิทยากรก็บอกว่าคือจุลินทรีย์ของพัฒนาที่ดินคือซุปเปอร์พอเดอร์หนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ย่อยสลายดีคนที่จะไปทำถ้าได้พอดอมาแล้วหรือกระบวนการที่ไปข้อพอดอไปจากพัฒนาที่ดินติดต่อยังไงนะครับเพื่อได้มาแล้วกระบวนการทำยังไงให้มัน มีประสิทธิภาพสูงนะครับคือสมาชิกหลายคนก็ก็เข้าใจดีมากขึ้นเพราะมีการซักถามกันพอสมควรในในเวที บรรยายนะครับ ผมเองเข้าใจในบทบาทของของสมาชิกเครือข่ายที่ขุดโคกหนองนาหลายคน อยากจะทำแต่ว่าบางที่ขาดแรงจูงใจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะคว้าสมาชิกคือติดตามข่าวสารของโคกหนองนาในกลุ่มไลน์ของที่อำเภอตางวายว่าเรามีกิจกรรมตรงไหนให้พาตัวเองรวมข้าวรวมกิจกรรมเป็นอันดับหนึ่งก่อนเมื่อเราเข้ารวมกิจกรรมมาพบปะกับเพื่อนๆก็สามารถที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วสร้างแรงจูงใจในในในเรื่องที่จะกลับไปทำลำดับที่สองว่าเมื่อเราขุดโคกหนองนาไปแล้วเนี่ยให้รำลึกว่านั่นคือสมบัติของเราถ้าเรายังตั้งสมบัติให้เรามีค่าอยู่เท่าเดิม ก็มันก็แค่นั้นแต่ถ้าเราว่าสมบัติของเราที่เราได้มาวันนี้เราสามารถพัฒนายกมูลค่าขึ้นมาให้มีต้นไม้ได้ใส่ลงไปทุกวัน ให้มีกิจกรรมได้ลงไปวันละหนึ่งชั่วโมงหรือว่าปลูกไม้วันละต้นหรือว่าอาทิตย์ละต้นทำหรือก็ได้ให้มีกิจกรรมประธานเครือข่ายจังหวัดเคยเคยให้แนวคิดว่า ให้คุณลงแปลงวันละหนึ่งชั่วโมง เท่านี้ก็ถือว่าไปหลดแต่ถ้าว่าวันละหนึ่งชั่วโมงรุ่งไปแปลงแล้วมันสามารถแปลงมันจะกระตุ้นแนวคิดเราว่าเออตรงนี้น่าจะปลูกไอ้นั้นตรงนี้น่าจะปลูกตรงนั้นถ้าทำไม่ได้เจงมานั่งในนั่งเครือข่ายเครือข่ายพร้อมที่จะไปช่วยคุณ